บทนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงส่วนบนสุดของเว็บไซต์นะครับ เป็นส่วนที่เรียกว่า Header นะครับ ในส่วนของ Header ครับมันจะมีอยู่ 2 เรื่องนะครับหลักๆนะจริงๆ มันแต่งเติมอะไรได้เยอะมากเลยนะในส่วน Header แต่ 2 เรื่องหลักๆ คือโลโก้กับเมนูนะครับ เมนูเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเวลาอย่างเราใช้ Astra แล้วกันนะครับมันจะมีเมนูหลักๆ 2 อันที่มักจะต้องแบบต้องดูก็คือ 1 คือ primary menu กับ 2 คือ off canvas menu primary menu คือเมนูทั่วไปที่เราเห็นเวลาเราเข้าเว็บใน desktop off canvas เนี่ยคือเมนูที่เราจะเห็นเวลาที่ มันเป็น มันเป็น mobile หรือเป็นแท็บเล็ตนะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเว็บของผมนะครับ Header คือส่วนข้างบนสุดตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันมี 2 ส่วนหลักๆ 1 คือโลโก้ 2 คือเมนู เมนูคือตรงนี้ที่มัน display ตรงนี้อย่างนี้นะครับ สิ่งที่เราสามารถตั้งค่าได้ก็คือเราจะตั้งค่าเมนูตรงนี้ให้มันมีอะไรบ้าง เราอยากให้คนน่ะ access หรือว่าคลิกเข้าไปที่หน้าไหนได้บ้างเวลาที่เขาอยู่แต่ละหน้า เนี่ยอย่างสมมติผมอยู่หน้า all product ใช่ปะผมก็สามารถคลิกมาที่หน้า home หน้า about หน้า contact หน้าอื่นๆได้ ตรงเนี้ยคือเมนูเราอยากให้เขาคลิกไปหน้าไหนได้บ้างนะครับ ส่วนโลโก้ก็ตรงตัวเนาะ เราอยากให้เว็บไซต์เรามีโลโก้อะไรเป็นโลโก้ของเราเองครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันตั้งค่ามันแก้ไขอะไรยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับไปเรื่องเมนูก่อนนะครับ เวลาเราจะตั้งค่าเมนูนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หลังบ้าน WordPress ใช่ไหมครับ มาที่ Appearance แล้วก็คลิกที่เมนูตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงเมนูเนี่ยเนื่องจากเช่นเคยนะครับ อันนี้ผมใช้ starter template มันมาหมดเลยนะครับ เมนูหน้าอะไรบ้างอยากให้เอาหน้าไหนขึ้นเป็นเมนูมันทำให้ผมหมดเลยนะครับ แต่ว่าผมอาจจะไม่ชอบอะผมไม่ชอบอันเนี้ยคือผมอยากทำเมนูของผมเอง ผมก็มากดตรงนี้ก็ได้ create new menu ตรงนี้นะครับ create new menu นะครับ แล้วผมก็จะอย่างแรกต้องตั้งชื่อนะ ผมจะตั้งชื่อปอนเมนูอย่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกว่าจะให้เมนูนี้มันเป็นเมนูอะไรนะครับ ผมอาจจะเซตให้เป็น primary menu ไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มาเซตเป็น off canvas menu ไปด้วยก็ได้นะครับ มันก็จะกลายเป็นเมนูที่อยู่ทั้งใน desktop แล้วก็ที่ mobile ที่ tablet อันนี้ off canvas จะเป็นเมนูบน mobile tablet ก็ทั้งหมดอยากให้เป็นเมนูนี้หมดเลย อยากให้เป็นปอนเมนูหมดเลย เสร็จแล้วก็คลิก create menu นะครับ ได้ปอนเมนูมาแล้ว ต่อมาเราก็เอาหน้ามาใส่ อยากให้ลิงก์ไปหน้าไหนบ้าง แน่นอนเราก็อยากจะมีหน้า Home ถ้าเกิดว่าหาตรง most recent ไม่เจอให้มาดู view all อันนี้มีทุกอัน ถ้า view all ไม่เจอให้มา search นะครับตอนนี้หน้า Home ผมอยากได้เข้ามาผมก็ติ๊กหน้า Home เข้ามา หน้าอะไรอีก ผมเอาหน้า Home กับหน้า Shop 2 อัน พอไหม Contact ไม่เอา ไม่อยากให้ใครติดต่อ เอา 2 หน้าแล้วกัน ผมกด add เข้ามาที่เมนูอ่ะแค่นี้เลย หน้า Home กับหน้า Shop แล้วผมก็กด Save เดี๋ยวคราวนี้ไปดูที่หน้าเว็บผมใหม่ มันจะหน้าตาเป็นยังไง ผมจะ refresh สักทีหนึ่งนะครับ ณ ตอนนี้ปึ้ง ผมมีแค่หน้า Home กับหน้า Shop เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ใช่ หมายถึงว่ามีเมนูแค่ Home กับ Shop ที่ให้คนเข้าถึงได้นะครับ ถ้าไม่ได้มีปุ่มอื่นๆอ่ะคนก็จะเข้าถึงหน้าที่เหลือไม่ได้เลยนะครับ ยกเว้นก็จะต้องไปตาม step เช่น shop ไป add to cart ไป check out ถึงจะไปหน้าอื่นๆได้นะครับ ทีนี้อันนี้เราตั้งค่าเมนูเป็นแล้วนะครับ เวลาที่เราสร้างเมนูขึ้นมานะครับ ก็เอ้ยขอโทษทีอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งอ่ะกลับมาอันนี้ เวลาที่เราสร้างเมนูขึ้นมา เราสามารถสร้างได้หลายเมนูด้วยนะ เนี่ยเห็นปะคือตอนนี้มี main menu มีปอนเมนู มีอะไรโน่นนี่นั่น สร้างแล้วก็มาเลือกใช้หลายเมนูก็ได้นะครับ อย่างตอนนี้ผมเลือกตัวปอนเมนูนี่เป็น primary menu นะ คราวนี้มาดูว่าเราจะปรับตั้งค่า header ยังไงนะครับ ก็ที่ appearance เหมือนเดิมไปคลิกที่ customize นะครับ กลับไปที่ visual customizer ของ Theme Astra เหมือนเดิมนะครับ ที่หน้าตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เราเข้าไปเล่นที่ global มาแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ให้มาเล่นที่ header builder ตรงนี้ คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็จะเห็นว่ามันจะขึ้นตรงนี้มา อันเนี้ยเฉพาะ Astra นะ ถ้าใครใช้ธีมอื่นก็จะแตกต่างกันไปนะ อันนี้ Astra เนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้มาให้ว่าเออตอนนี้อันเนี้ยคือ header ของเรา เราสามารถใส่คอนเทนต์เหนือไอ้นี่ก็ได้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูเว็บ hostatom.com อ่ะนี่คือเว็บ hostatom.com นะครับที่เคยเข้ากันมาแล้วนะครับ นี่อันนี้คือ header นะครับ อันนี้คือ header แล้วก็นี่คือเมนูของเขาใช่ไหมครับ อันนี้คือส่วนที่มันอยู่เหนือ header จริงๆไม่ใช่เหนือ header อยู่ข้างบนอีกทีหนึ่งอ่ะเป็นคอนเทนต์อันนี้ด้วยแจ้งเตือนอะไรนี่ด้วยนะครับทำได้เหมือนกันนะครับ ก็คือมาใส่คอนเทนต์ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ มันมี space ที่เหนือไอตัว menu bar ตรงนี้ header ตรงนี้ถ้าอยากทำแบบนี้ก็มาใส่ข้างบนนี้ก็ได้ แต่ผมไม่ชอบผมเอาแค่ตรงนี้แล้วกันนะครับ อย่างแรกคืออะไรผมอาจจะอยากเปลี่ยนโลโก้นะครับ จริงๆ เวลาที่จะเปลี่ยนอะไรเรามาคลิกตรงนี้ก็ได้นะ มันก็จะพาไปที่เมนูนั้นทันทีนะครับ หรือว่าเราจะมาคลิกเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ บางทีเราไม่รู้ว่าการแก้ไขส่วนไหนมันอยู่ตรงไหนของเมนูซ้ายมือ เราก็เอาเมาส์ไปชี้ที่ส่วนนั้นๆเลย แล้วก็คลิกที่เครื่องหมายไอ้ดินสอเนี่ยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เป็นโลโก้นะ ผมก็มาคลิกตรงนี้ปึ้งเลยนะครับ แล้วก็ผมสามารถเปลี่ยนโลโก้ได้โดยการคลิกที่ select image นะครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์ที่เป็นโลโก้ของผมขึ้นมาใช้ก็ได้ แต่ผมตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำโลโก้ของตัวเองนะ ก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ โลโก้อันนี้จริงๆก็เป็นส่วนสำคัญของเว็บไซต์นะครับ อีกส่วนหนึ่งคือเมนูตรงนี้ปึ้งคลิกตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถเวลาเราปรับตั้งค่าส่วนไหนก็ตามจะเห็นว่ามันมี general กับมันมี design เห็นไหมถ้าเราอยากปรับอะไรที่เป็นดีไซน์แล้วก็มาคลิกตรงแท็บดีไซน์ตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมจะปรับอะไรดี Site Title ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว bottom border size อันนี้อะไรวะ คือตรงนี้อาจจะต้องลองเล่น ๆ กันดูไอ้สมมติ background color menu color background overlay ไหนลองเปลี่ยนดูดิ เป็นอะไร ไม่ขึ้น แสดงว่าเราไม่ได้ใช้ overlay อยู่ ตรงนี้ครับอาจจะต้องลองมาเล่น ๆ กันดูนะครับ เพราะว่ามันมีเยอะมากเลยนะครับ รายละเอียด ปรับตั้งค่าได้แบบโอ้โหแบบเรียกว่าแทบจะเหมือน customize ได้ fully ทุกอย่างเลยนะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสมมติผมลองมาที่ primary menu นะ แล้วผมเปลี่ยนเป็นมาตั้งค่าดีไซน์ตรงนี้นะครับ ก็มีหลายอย่างให้ตั้งค่าได้เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น text อันนี้เห็นไหมครับ text ตรงนี้ ตรงนี้สีพื้นฐานจะเป็นสีดำนะ normal เป็นสีดำนะ hover คือเวลาเราเอาเมาส์ไป hover ไปชี้เป็นสีเขียวนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นตรงนี้ active ตอนนี้เราอยู่หน้า home active เป็นสีเขียวแก่ขึ้นมาอีกนิดนึง แบบเนี้ยจะเปลี่ยนก็ได้ ใครไม่ชอบจะเปลี่ยนตั้งค่าก็ได้นะครับ spacing ตรงนี้ก็มาลองเล่นกันดูได้นะครับ ส่วนตรงนี้ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือ element ที่มีอยู่ เราตรงนี้ตรง header ของเรามีอะไรบ้าง มี title กับโลโก้นะครับ title กับโลโก้ ถ้าผมคลิกตรงนี้ผมก็จะมาแก้ไขตรงนี้ได้ด้วยนะ remove เปลี่ยนโลโก้อะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ logo width จะให้ display site title ไหมสมมติผมให้ display site title show site title ขึ้นมา ผมไม่เอาไม่สวยนะครับอีกอย่างหนึ่งคือ site icon ตรงนี้ครับ site icon คืออะไร site icon ตรงนี้มา select site icon site icon คือส่วนนี้นะครับเนี่ยข้างบนเนี่ยตรงแถบเห็นไหมครับ อันนี้คือ site icon นะครับ ก็อย่าลืมมาเลือกใช้กันด้วยนะ มาแก้ไขกันด้วยนะครับ อย่างสมมติผมใช้ site icon เป็นตัวไหนดีตัวนี้แล้วกัน คือจริงๆ ตัว site icon นะครับมันควรจะใช้ไฟล์ที่เป็นไฟล์สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เพราะว่าเวลาตัดออกมาเห็นไหมครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบเนี้ย เป็นวงกลมก็ได้หรือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้ แต่ให้เป็นแบบด้านเท่าแบบเนี้ยนะครับ อ่ะผมไม่ได้ทำตรงนี้แล้วกันก็มาแก้ไขกันเอาเองนะครับ ของ Hostatom ก็เป็นรูปนี้เห็นไหม Google จะเป็นรูปนี้ ถ้าเราไม่ใส่ล่ะ มันจะเป็นรูปโลกแบบนี้ ซึ่งมันก็ดูแบบไม่มืออาชีพเนาะก็มาแก้ site title อ่ะ site identity กันด้วยนะครับ site identity ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวผมคลิกตรงนี้ทีหนึ่งปึ้งอ่ะมีการ์ดก็ได้เนี่ยตรงนี้เรามีการ์ดนะครับการ์ดไอ้การ์ดช้อปปิ้งตรงนี้นะครับ เอาออกก็ได้นะ ถ้าไม่ชอบกากบาทออกไปแล้วนะครับ ถ้าเอ้ยอยากเอาเข้ามาใหม่กดบวกตรงนี้ แล้วก็เลือกการ์ดเข้ามานะครับ แล้วก็สลับที่ซ้ายขวาก็ได้นะเห็นนะซ้ายขวาก็สลับได้นะครับ ถ้าอยากแต่งตกแต่งการ์ดสีไม่ชอบอะไรก็ทำไงครับ มาคลิกที่การ์ดตรงนี้แล้วก็ไปที่ดีไซน์แล้วก็จัดการตกแต่งมันเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่ามาที่ general มันมีตัวเลือกอะไรให้เราทำบ้าง display cart total สมมติผมเปิดตรงนี้มันก็จะบอกมูลค่าของการ์ดด้วย สมมติมีคนเข้ามาในเว็บแล้วก็กดสั่งซื้อโน่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนะครับ มูลค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็card title ตรงนี้สมมติผมลองเปิดแล้วกัน ก็มีคำว่า cart ขึ้นมาตรงนี้ด้วย ผมไม่เอาทั้งคู่นะ ผมก็จะปิดไป มันก็จะเห็นแค่ตัวเลข0เวลามีคนสั่งซื้อมันก็จะขึ้น 1 2 3 แบบนี้นะครับส่วนตัวผม happy กับค่า default ของไอตัว starter template แล้วค่าตั้งต้นที่มันทำมา ผมจะไม่ได้แก้ไขอะไรนะครับ แค่อันนี้บทนี้ผมพามาดูว่านี่แหละครับคือวิธีการตั้งค่าตัว header นะครับ ตั้งค่าเมนู ตั้งค่าตัว header แล้วก็เนี่ยตรงนี้เราอยากใส่อะไรเพิ่มก็มาใส่นะ เช่น สมมติเราอยากให้มี text เบอร์โทรเราข้างๆโลโก้บวกตรงนี้เลยครับ แล้วก็text text text พิมพ์อะไรดี พิมพ์ html 1 ก็ได้นะครับ แล้วเราก็มาคลิกที่ html 1 ตรงนี้ แล้วก็ใส่ text เข้าไป sorry ใส่ text เข้าไปตรงนี้นะครับ โทร tel 000 090 000 0อ่ะสมมติอย่างนี้นะปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ก็เห็นไหมครับ ตกแต่ง header ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ลองมาเล่นกันดูนะครับ ตรงนี้คือส่วนของการตั้งค่า header แล้วก็เมนูแล้วก็โลโก้ของเรานะครับ